กลิ่นหอมมากเลยปลาส้มฮัลโหลสวัสดีค่ะ นี่มาดูเจอเพื่อนบ้านเขียวปีเลย นอนห้อยหัวเขาเรียกงูเขียวอะไรน้อย หางไหมเหรอ หางไหมไหมหางมันเต็มน้ำตาลน้ำตาลอยู่นะมีพิษนะคะพันนี้ ใช่บอกไม่รู้นอนเล่นนะคะนี่ใกล้ๆกับนี่ เออ แล้วจับกัดแหละแล้วนี่รังผึ้งเรา นี่ค่ะ จัดเด็ดเลย ระวังผึ้งต่อยนะอยู่ เนี่ยผึ้งก็ใหญ่มากแล้วนะคะตอนนี้ประมาณ สามสิบคูณสามสิบแล้วมั้งเริ่มมีรังของหัวแล้วค่ะ เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นงู <laughs> เจ้าถิ่นตัวนี้นี่อยู่นอกบ้านมั่งในบ้านมั่ง เขียวหางไหมน่าจะเพราะว่า หางสีน้ำตาลนะมีพิษเนี่ย แต่เราไม่กลัวเราเป็นคนไม่กลัวงูนะคะนี่ นอนห้อยหัวอยู่นี่ค่ะนี่ไม่ ตาอยู่นี่ ทำเป็นนิ่ง นี่ค่ะ นอนบายเลย นี่ สวนเราเนี่ยนะหางอยู่นี่นี่ เขียวหางไหมนะอืม อันตรายอยู่ โอเคนะคะชัดเด็ดชัดเด็ด นอนตัวระวังไอ้ผึ้งดอดเด้อ สวัสดีค่ะ